สวัสดีครับมือนี่มาสามเขานะครับอยู่กลางนานะครับ พาไปติดตามอยู่ให้เบิ่งบรรยากาศกลางนานะครับ บรรยากาศแบบบ้าน สามเขากับที่เบิ้งประมาณนี้นะครับมือนี่ สามเขาเบิ้งก็ที่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับเบิ้งนะครับ เบิ้งนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ แบบบ้านๆเลยนะครับ สามเขานะครับ ทีมงานอาป่ะ ชาแนลนะครับ ทีมงานอาป่ะ ชาแนลนะครับมือ มาสามเขากลางทุ่งนา บรรยากาศก็ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ฮ้อนแดดๆกลางทุ่งนา ก็ เบิ่งบรรยากาศ มองเขาบอกเกิดกะประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับทีมงานมาสามเขามือนี่อาป่ะ ชาแนล ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศการถอนกล้าสิประมาณนี้ครับ
คือสามร้อยมาเลย
สิประมาณนี้ครับประมาณการลกกล้าสีดำนะครับบรรยากาศก็ น้ำมีน้อยนึงครับ บรรยากาศแดดๆหน่อยนึง การลกกล้าสิ ประมาณนี้นะครับ
กูว่าโทรศัพท์ที่ถือน้ำอยู่ดิ
นี่ตรงนี้หมูป่าหมูยังครับ ประมาณนี้นะครับเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ครับประมาณนี้ การลกก้าที่เป็นสามนะครับ กลางทุ่งนาแดดๆครับมือเนี่ยแดดๆมือนี่มากับทีมงานสามสี่คนครับกับอัปปะ ชาแนลครับ ครับอัปปะชาแนลครับนี่ครับปูเจ้าของซื้อ
มือก็มาอีก
มือนี่ต้องจบไปแล้วเนี่ย
ดีก็ยังว่ารถห้าสิบบาทนี่วะ
เนี่ยเมียละ
สามพัน
ดังซอยกันลูกพี่
จังได๋ก็บ่ต้องไปว่ามือได้แล้วพุ่นละจังมา
แล้วจังแล้วจะเฮ็ดจังแล้วเลย
จังได้จังเอารับ แรงรับมือนะ
แต่ว่าถ้ามันหลายมือมันก็น่าเกลียดเนี่ย
ไอ้มาขึ้นก่อนปะขั้นใจ
ผมบ่ยาก
ขั้นแฟ่ไงกับแฟ่นั่นเลย
มันก็รอมื้อแลงก็ไปเอาเดี๋ยว
หนีกูนอนได้บ่ห้ามปิดปิดทำไม่ได้บ่หัน
จ้อยให้แม่ป้าเอวแม่ป้าไว้เนี่ย
แม่นไปไม่ป้าไม่แล้วพันหนึงอะไรอะไร
ปิดทำไม่ได้บ่หัน ย่ำต้อมมันมา
บอกจอยบ่ได้เด้อนี่มึงมาเฮ็ดมึงมาเบิ่งที่จริงมองลูกพี่
คันอีแม่มาบ่เฮ้ยมานั่งกินเหล้า
ต้องเฮ็ดหมด
มองนี่แม่ข่อยมามาตกกับข่อยได้หนาตึบนี่เบิ่งนี่ปีนี่
บ่เกิดบ่
เอ้ยมาเฮ็ดไว้จังไดแบบนี้
มัน
มันบานบางนี่เหรอเพิ่น
เนี่ย
เอมันเอาบ่ได้เด้ต้องดำ
แต่ตัวนี้ตัวนี้แล้วบ่ ตามตัวนี้
มันเอาบ่ได้แล้ววานบ่ได้แล้วมันต้องดำแม่นบ่ลูกพี่
ก็จังว่ามันเฮ็ดจังไดได้เฮ็ดแบบนั้น
เอามากาแฟ
มันเฮ็ดบ่ถูกแบบ
โอ้เมื่อคืนไอ้กี้เขาตำมุงแซ่บว่ะจึงนอนหลับ
บรรยากาศไม่กินเขากลางน้ำนะครับเมืองครับบรรยากาศโอ้มดแดงขึ้นหลายเนี่ย
เอามา เอาบักนาวอีกบ่ลูกพี่
ฮะ
นาวอีกบ่
กลางน้ำครับ
ยั่วก่อน ยั่ว
เจ้นี่จังหน่อยบ่
ไปเบิ่ง
โอ้
น้องตำแตงนะครับ กลางทุ่งเลยบางที อื้อหือ
คิ้วเขาเลย
มันจะเสียบเลย เงาะอยู่ขางกันแท้เลยเนี่ย
นี่ปลาคอมันในการเลยทุกอย่างกำเผานี่กูบอกสาที่บอกเปรียวใหม่มั่งกูบอก
อืม นี่บรรยากาศยั่วยั่วเลยเนี่ย
มันซ้ำเขียน
เออเสียบท้องเลยเนี่ยคือจะเสียบพักเห็นวันน้ำลายแตกเลยครับพี่น้อง
นี่ซ้ำนี่ นี่ซ้ำเขียน
อยู่กลางทุ่งเลยเนี่ยนี่เอาเบ็ดมาใส่
อยู่หันนี่เนาะเออ
นี่
ได้เด้อนี่
บ่ได้
ตำอยู่ข้างทุ่งเลยเด้เนี่ย
เอาเป็นมาใส่ได้เลย
นี่
น้ำตุ่มที่อยู่เฉย
นะครับ อ๋อมันก็อยู่เวิ้งนี่ละนี่ตำกลางทุ่งเลยเนี่ย
ปลาดุกกับที่มีอยู่ใต้ขอนอ่ะ
อืม
ตอนนี้ใส่หลาย สมบ่ อืมบ่เดี๋ยว เดี๋ยวคนมา
ยั่วกันกลางทุ่งแบบสดๆเลย โอ้เบิ่งครับเป็นจะแซ่บพักดิ
เทียมมึงดู บ่พอออกหน้าใส่เอา
ซีเบิ่งซีเบิ่ง เป็นยังไง พอแล้ว มดแดงมันยังขึ้นหลายเดี๋ยวบ่กินหรือมันยังน้อยอยู่
เอาจานมาดิ จานมาครับ
มดแดงหลายครับ
เอาไว้เถอะระบาด
เอาข้างไว้ให้แล้วเออ
เอาข้างไว้ให้แล้วเออข้างข้าง
ข้างไว้ให้ก่อน อืม
เอาอีกคนก่อนนะพี่
เอาเลยตักกินเลยเฮา
ปลาเอามี เอาปิ้งปลาให้เพิ่นน้ำเนี่ย
โอ้เบิ่งเด้อ
คือเบิดเนาะ ใช่คือว่าไม่มีโถ
มันไปไหนวะเนี่ย
ไม่กี่ตรงไปเลยบ่
อืม บ่ละแวะอย่างนี้วางเขาหนึ่ง
มึงเบิ่งหญ้าบ่
โอ้แม่นเหรอ
หลายผลนี่
ต้องใส่เปรียวเครื่องมาตัดหญ้าบ่
พี่ดิแม่งเบิดไป อย่างเอาเนี่ยมันคิดคือจิกระตือกแกคือว่านั่นถาตะพอ มันตายถ้ามันตัวอะไร ถามมัน
เฮ้ยบ่กินบ่
ถ้าใครกินได้เกลือนแล้วบ่อยากนั่นกินมันก็ลงตัวบ่
มามา
หากินข้าวกันนอนเลยนะ กินโลด
มันรู้จักไหม
แซ่บบ่ตำแกง แซ่บอยู่ดิมันบ่พิษเป็นบ่เป็นไข้เป็นหวัดดิมันคือบักทั่วดิ ทั่วจังพิษ
อืมยำกบกบเป็นแต่แซ่บครับพี่น้องกลางทุ่งเนี่ยข้างกระแทนาเลยเนี่ย
มื้ออื่นเฮือนตกนี่ ว่ามันตกบ่ตัว
บรรยากาศสดๆเลยเนี่ย
ฮะ วันไหม บ้านเฮา
อืม
วันนี่ตกบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตำบักแตงครับพี่น้อง ใส่บรรยากาศกับ
สามสี่โมงตกบ่แล้ว
ทอดปลาข้าวเหนียวฮ้อนๆเรื่องโลด นี่แหละผู้เพิ่นกินผ้าเห็ดนี่แหละ อือหือ